นี่คือบทพูด YouTube ยาวประมาณ 1,000 คำภาษาไทยสำหรับวิดีโอเรื่องเครื่องบินรบ JH7 Flying Leopard หรือที่เรียกในจีนว่า เฟบินเหลียวพิ ดอ ซึ่งเป็นเครื่องบินรบโจมตีพื้นดินและโจมตีเป้าทางทะเลที่พัฒนาขึ้นโดยจีน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่สำคัญที่สุดของจีน นั่นคือ JH7 Flying Leopard หรือที่บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเรียกว่า FBC-1 Flying Leopard เครื่องบินรบรุ่นนี้เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่จีนภูมิใจ เพราะมันถูกพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการรบในยุคที่เทคโนโลยีการต่อสู้อากาศยานมีการแข่งขันกันสูงมากมายทั่วโลก Resta.gr+1 JH7 ถือกำเนิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาในช่วงยุค 1970 ซึ่งกองทัพอากาศจีนต้องการเครื่องบินโจมตีพื้นดินและโจมตีเป้าทางทะเลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม เครื่องบินรุ่นก่อนหน้าอย่าง H5 และ Q5 มีขีดจำกัดในการปฏิบัติการและไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของหน่วยงานทหารทั้งทางบกและทางทะเลได้อย่างครบถ้วน จึงมีโครงการพัฒนาเครื่องบินโจมตีรุ่นใหม่ขึ้น และผลลัพธ์ก็คือ JH7 Flying Leopard นั่นเอง วิกิพีเดีย ลักษณะของ JH7 คือเป็นเครื่องบิน 2 ที่นั่งมีนักบิน 1 คนและเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธอีก 1 คนอยู่ในห้องนักบินแบบเรียงกันห้องนักบินได้รับการออกแบบให้มีการป้องกันและทัศนวิสัยที่ดี เพื่อให้ทั้งนักบินและผู้ควบคุมอาวุธสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาวะการรบที่หลากหลาย Army Recognition เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์แบบเทอร์โบฟานซึ่งมีแรงขับเพียงพอสำหรับการบินด้วยความเร็วสูงทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงถึงประมาณ 1,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่าแมท 1.5 ซึ่งหมายความว่า JH7 เป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงที่สามารถตอบสนองภารกิจต่างๆได้ดี Resta.gr+1 นอกจากความเร็วแล้ว JH7 ยังมีระยะทำการรบที่ไกลโดยมีระยะรบประมาณ 1,650-1,760 กิโลเมตร ซึ่งช่วยให้มันสามารถปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทั้งภายในประเทศของจีนเองและในบริเวณทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Matcha.com สิ่งที่ทำให้ JH7 แตกต่างจากเครื่องบินรบหลายรุ่นคือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ทางอากาศอย่างเดียว แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีพื้นดินและทางทะเลโดยเฉพาะ จึงทำให้มันมีความสามารถในการติดตั้งอาวุธได้หลากหลายมากกว่าเครื่องบินรบทั่วไป โดยมีจุดแขวนใต้ปีกและลำตัวรวมกันหอลายจุดที่สามารถติดตั้งอาวุธได้มากถึงเกือบ 9,000 กิโลกรัมของอาวุธรวมทั้งขีปนาวุธนำวิถีโจมตีพื้นดิน ขีปนาวุธต่อต้านเรือ ระเบิดเลเซอร์นำวิถีและระบบปืนกลติดตัวเครื่องแบบคู่ขนาด 23 มิลลิเมตร อีกด้วย ปากีสถานดีเฟนส์ ส่วนระบบอาวุธทางอากาศ JH7 ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศอากาศแบบสั้นเพื่อใช้ป้องกันตัวเองในกรณีที่ถูกโจมตีจากเครื่องบินศัตรู ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อสู้กับเครื่องบินด้วยกันโดยตรง แต่ขีปนาวุธเหล่านี้ก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบได้มากขึ้น ปากีสถาน Defense ในส่วนของระบบควบคุมและการค้นหาเป้าหมาย JH7 มาพร้อมกับระบบเรดาร์และระบบนำทางที่ทันสมัยสำหรับยุคนั้น แม้ว่าจะไม่เทียบเท่ากับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆของโลกแต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจโจมตีและป้องกันทางทะเล ระบบอาวุธของมันสามารถส่งสัญญาณไปยังอาวุธนำวิถีและระเบิดเลเซอร์ได้อย่างแม่นยำ ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ Army Recognition มีหลายรุ่นของ JH7 ที่พัฒนาออกมาตามเวลาที่ผ่านไป รุ่นแรกสุดคือรุ่นพื้นฐานซึ่งต่อมาได้รับการพัฒนาเป็น JH7A ซึ่งมีการปรับปรุงทางเทคโนโลยีระบบควบคุมการบิน โครงสร้างตัวเครื่องและระบบนำทางทำให้สามารถเพิ่มจำนวนจุดแขวนอาวุธและประสิทธิภาพการรบได้มากขึ้น และยังมีรุ่นที่ทันสมัยกว่าอย่าง JH7B ที่มีคุณสมบัติการลดการตรวจจับเรดาร์ด้วย Matcha.com เรื่องราวของ JH7 ไม่ได้มีเพียงแค่ด้านเทคนิคเช่นเดียวกับชีวิตจริงของมัน ยังมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจในประวัติการบิน เช่นมีรายงานเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระหว่างการบินทดสอบ ซึ่งเครื่องบินได้สูญเสียส่วน rudder หรือหางด้านหลังขณะที่บินอยู่บนความสูงหลายพันเมตร แต่ทั้งนักบินและผู้ควบคุมอาวุธก็ยังสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของโครงสร้างเครื่องบินและทักษะของนักบิน b a u d i a n TVTC News ในระหว่างการใช้งานจริง JH7 มีบทบาทสำคัญทั้งในกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน PLAAF และกองบัญชาการอากาศยานของกองทัพเรือจีน PLANAF ซึ่งทั้งสองหน่วยงานใช้มันในการฝึกร่วมและปฏิบัติการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรบ